ครับ ลำดับต่อไปเราก็จะดูการเพิ่มบริษัทผู้จัดจำหน่ายนะครับในโปรแกรม Cw Pharma ของเรานะครับ ทีนี้ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักนะครับเราก็เข้าไปที่บริษัทนะครับ จากนั้นก็เพิ่มบริษัท จำหน่ายรายการใหม่นะครับคลิกได้เลยนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับชื่อบริษัทเราสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับพิมพ์บริษัทอย่างนี้นะครับ จะเป็น บริษัทที่เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ด้วยนะครับ อันนี้แล้วแต่เราจะสะดวกนะครับ บริษัท นะครับเว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับทีนี้หรือเราจะ Copy มาวางก็ได้นะครับผมมี Copy ไว้เดี๋ยวผมก็จะเอาที่ผม พิมพ์ Copy แล้ววางนะครับ ผมลอง Ctrl C Copy แล้วก็ เอามาวาง นะครับ Ctrl V นะครับ อันนี้จะเป็นบริษัททั้งผู้ผลิตแล้วก็ผู้จัดจำหน่ายเราสามารถเพิ่มได้ทั้งสองอย่างนะครับได้ทั้งหมด อันนี้ผม Copy ไปเลยนะครับ แต่เราอยากจะพิมพ์เราก็พิมพ์ได้นะครับในช่องนี้ชื่อที่อยู่แต่เพื่อความรวดเร็วเนี่ยผม Copy มาใส่เลยนะครับ ถ้าบริษัทนี้นะครับ เป็นมีเลขที่ผู้เสียภาษีแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับชื่อผู้ติดต่อก็ใส่ไปเบอร์โทรก็ใส่ไปสามารถกรอกตามช่องตามหัวชื่อด้านหน้านะครับ เราก็สามารถทำใส่ลงไปได้ถ้าบริษัทนี้นะครับออกบิลซื้อสินค้าทุกครั้งเป็นบิลแวตนะครับ เราก็สามารถติ๊กนะครับสินค้ามีภาษี ทุกครั้งที่เรารับสินค้าจากบริษัทนี้นะครับก็จะไปโชว์อยู่ในภาษีซื้อนะครับ แต่ถ้าโดยทั่วไปบริษัทเป็น ไม่มีเลข ไม่ไม่ได้เป็นบิลแวตนะครับเราก็ติ๊กออกนะครับทุกครั้งเราเรียกมาก็จะเป็นบิลธรรมดาหรือเราจะไปเพิ่มเติม เป็นบิลบิลทีหลังก็ได้ด้วยนะครับทีนี้ผมลองติ๊กเข้าไปนะครับสินค้าบริษัทนี้รวมแวตเรียบร้อยแล้ว นะครับหรือยังไม่รวมแวตแล้วก็เลือกได้อีกด้วยนะครับ อันนี้โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นซูลิกดิสแฮมเนี่ยบางบริษัทอาจจะไม่ได้รวม แวตนะครับในรายการสินค้าแล้วค่อยมาบวกแวตทีหลัง หลังจากหักส่วนลดส่วนแถมแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ว่าไม่รวมภาษีนะครับ ทีนี้แต่ละบริษัทนะครับให้เครดิตกี่วันแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยอย่างเช่น บริษัทนี้ให้เครดิตของเราเก้าสิบวันผมก็ใส่ เก้าสิบไว้เลย เวลาเราเรียกบิลใบนี้มารับเข้าสต็อกนะครับบริษัทนี้มาเข้าสต็อกปุ๊บก็จะโชว์หัวบิลว่าเก้าสิบนะครับ ทีนี้ผมก็บันทึก นะครับทีนี้เราก็ได้บริษัทมาละหนึ่งบริษัทง่ายๆอันนี้เป็นการเพิ่มบริษัทผู้จัดจำหน่ายนะครับ แล้วก็ หรือจะเป็นบริษัทผู้ผลิตก็ได้นะครับอันนี้ผมก็จะลองเพิ่มให้ดูอีกหนึ่งบริษัทนะครับคลิกเข้าไปเพิ่มบริษัทรายใหม่ผมมีเอาไว้แล้วผมก็ Copy วางได้เลย เพื่อความรวดเร็วแต่ทีนี้เราพิมพ์เองก็ได้นะครับ Control C นะครับ ผมก็ Control V ผมติ๊กว่ามีภาษี อ่า อันนี้รวมแวตกับไม่รวมแวต ผมก็ติ๊กไม่รวมแวตให้เครดิต เก้าสิบ วันอย่างนี้นะครับ หรือใครมากกว่านั้นก็เปลี่ยนตัวเลขได้นะครับ อันนี้ผมก็บันทึก อ่า เรียบร้อย ทีนี้เราผมก็เพิ่มบริษัทไปแล้ว สอง บริษัทแล้วนะครับ อันนี้เป็นการเพิ่มบริษัทง่ายๆในโปรแกรม Cw Pharma ของเรานะครับ